สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี วันนี้ทีมงานธีเมืองพหลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่ สี่ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากคู่เอกคู่ที่ สี่ ดีเซลน้อยยังไม่พร้อมขึ้นชกครับ ทางผู้จัดขยับเอาพันศักดิ์มาชกแทน โดยทางคัมแบ็กต่อให้ หนึ่ง ปอนด์ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์ ก่อนเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก หนึ่งหกแปด มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด พี่น้องบอกว่าธีเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง แอท พี เอ เค วาย โอ เค หนึ่งหกแปด ครับ มาดูคู่ชกกันครับ มุมแดง คัมแบ็ก ที เค ยุทธนา อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร เป็นมวยซ้ายจังหวัดนครราชสีมา ซ้อมที่ค่าย ที เค ยุทธนา ชื่อเดิมซันแบ็กบูมเด็กเซียน เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเดินเปิดเกมเข่าแหลมขวางหน้าดันแทง มีหมัดมีศอกสวนแรง บู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีครับ สามไฟล่าสุดกุมภาพันธ์ หกสิบหก ชนะคะแนนวินมรัตนบัณฑิต เมษายน หกสิบหก ชนะคะแนนพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ พฤษภาคม หกสิบหก แพ้คะแนนวิวเพชรโกศล มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงินพันศักดิ์ววรรณทวี อายุ ยี่สิบสอง ปี สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร เป็นมวยขวาจังหวัดชัยภูมิ ซ้อมที่ค่ายววรรณทวี ชื่อเดิมพันศักดิ์ไดมอนด์ เก้าสิบแปด เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องครับ เดินเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงปั้มรัดมัดตีแรง ปลายแข็งแกร่งแข็งแรงครับ สามไฟล่าสุดมีนาคม หกสิบหก ชนะคะแนน สันเพชรสอสละชีพ เมษายน หกสิบหก แพ้คะแนนโฟกัสแอดสันปาตอง กรกฎาคม หกสิบหก แพ้คะแนนดีเซลน้อยเหลี่ยมธนวัฒน์ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ช่วงชก ความมุ่งมั่น ความสด และจังหวะฝีมือทางมวยได้เปรียบกว่าครับ ความหลากหลายของอาวุธมากกว่า ส่วนตัวชอบไปที่คัมแบ็ก ที เค ยุทธนา จะบทชนะพันศักดิ์ววรรณทวี ไปได้อย่างสนุกมันเล้าใจมีลุ้นมันทุกยกครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยๆเฮงๆ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ